เทคนิคการปลุกผิวในตอนเช้าให้หน้าตึง เด้งกระชับในทันที หลังจากเราตื่นแล้วควรดื่มน้ำสะอาดอย่างน้อยหนึ่งแก้ว แล้วหลังจากนั้นลงสกินแคร์เริ่มการนวดกระตุ้นบริเวณที่เป็นหลังหูตรงนี้จะเป็นต่อมน้ำเหลืองขนาดใหญ่เลย นวดหมุนไปด้านหลัง กดค้างไว้ ยี่สิบ วินาที ตบไล่แบบนี้เพื่อกระตุ้นการระบายหรือกระตุ้นต่อมน้ำเหลืองให้ระบายของเสีย ใช้สามนิ้วหมุนคลึงไปด้านหน้า จะเป็นการกระตุ้นกล้ามเนื้อมัดใบหน้ารูดแบบนี้ เริ่มที่กรอบหน้า ทำไปสิบครั้ง จะช่วยใบหน้าของเรายกกระชับได้ขึ้นมาบริเวณแก้มใครที่อยากดูมีแก้มยกยกนวดแบบนี้ได้เลย คิ้วและหน้าผากรูดออกไปตรงๆ ใครตาบวมตาเหนื่อยใช้ท่านี้ช่วยได้เลย ใต้ตาค่อยๆรูดไปแล้วก็ขยับ ยกขึ้นแบบนี้เลย ทำ สิบถึงสิบห้า ครั้งสดชื่นมากๆเลยเพื่อนๆ ลองทำกันดูนะ